ล่า จื่อใดล่า คนนี้หล่อบ่ ขี่รถวีโก้มาฮับเอื้อย
เอาโอ้ย
เอ้า
ข้อยก็อายุ17 18ตามวาดเด้ ก็บ่ได้กระแดะได้ล่ะ
มาแล้ว เห็นแต่ถือเทียนขันห้าไปบูชากกหมากพร้าว
ผู้ใด
เอาไก่
บ่สิถามพี่พ่อว่าลูกสามคนนี่
สบายดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ FC ทุกคน มาเด้อมากินข้าวแลงนำกัน บรรยากาศดีดี ฟ้าครึมๆ ฝนตก มาลงมาหน่อยๆและอากาศเย็นสบาย <laughs> หลังจากผ่านช่วงกลางเว็นไปนี่มาตอนแรกนี่ อากาศดีขนาดบ่อบบ่อ้าว
เมนูอะไรมั่ง
เมนูมื้อนี้กินก็มีปลาเผา อันนี้เป็นอาหารมื้อเช้านี่เฮ็ดโจ๊ก หลักๆคือปลาเผา ซื้อมา อร่อย มาเด้อพี่ FC มากินข้าวนำกัน มาพี่เอกมานั่ง กินนำกันสี่คน
ลาล่าใส่หยังอะนะ
มะเผ็ด มันก็เลยเป็นสีนี้โจ๊ก
ฝนตกจังซี่มันสิเอาเด้นะ ฝนตกบ่แห้ง แต่ว่าลมก็เย็นอยู่เนาะพ่อ
บ่ อืมอากาศดี
ปลาเผาเดี๋ยวนี้คนเฮาก็มักกินบ่คือกันเนาะ พี่เอกนี่มักกินปลาเผาจ้ำแจ่วแม่นบ่ ก็ได้แม่นบ่กินกับข้าวก็แซ่บอีพ่อมักกินกับกระเทียมต้องปลาเผากับกระเทียมนี่มัน ออกรสชาติอีกแบบหนึ่ง
มันอันนั้น มันขับอันนั้นได้ขับพิษในตัวเลยเทียบ กับสารพิษ
ถือว่าแพงอยู่พ่อ ปลาเผา
ตู้เท่าใด
ทุกเทื่อนี่ผมซื้ออยู่ประมาณเจ้าเก่านี่มันสิเขาเขียนราคาไปเด้เนาะ
อืม
140ถึง150อันนี้ขึ้น 180แหม
แม่น อืม180
โอ้มันขึ้นจาก
บ่รู้ว่าเป็นช่วงสงกรานต์บ่
ช่วงสงกรานต์
ขึ้น
และคนก็บ่ค่อยมาตลาดหลายเนาะ
ไอ้ปลาเผามันนี่มีอยู่สองเจ้า มื้อนี้เจ้าหนึ่งเพิ่นหยุดสงสัยบ่มีคู่แข่ง ก็เลยขึ้น
เออก็
อยู่ลาวเขาเจ้าเอิ้น อิหยังพ่อ พันปลาบ่
ปิ้งพันปลา ปิ้งปลาพัน
พันปลานิล
พันปลานิลด้วยนะ
อืม
น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มหยังน้ำจิ้มไอ้ ถั่วแม่นบ่
ก็บ่ทั่วได้เนาะสีดำ น้ำจิ้มพันปลา
มันออกเป็นน้ำจิ้มปลาแดกปะ
อืม
ของลาวเนาะ
อืมแม่น
แจ่วพัน
แม่น รู้สึกว่าผ่านช่วงสงกรานต์มานี่เงียบเนาะแถวบ้าน <laughs>
พ่อแต่กี้สงกรานต์สมัยที่ พ่อเป็นบ่าวนี่เนาะ เขาเจ้ามีไอ้ขนดินเขาโอ้ขนทรายเข้าวัดบ่ ขนทรายเข้าไปก่อเจดีย์อยู่วัด เอาเจดีย์ทราย
คือเฮาไปมื้อกี้นั่น
ก่อนอื่นเบิดก็ขอนับถือ FC ผู้เบิ่งผู้ชมแต่ละทุกท่านเนาะ ตามคำถามของผู้เป็นเขย แต่สมัยบูฮาน คันเว้ามาแต่คราวพ่อยังน้อย คือมื้อนี้สังขารขึ้นเนาะ
ครับ
เขาเจ้าอาจจะ พวกบ่าวสาวเขาเจ้าขนดินเข้าไปวัดไปกอง แล้วก็ค่อยเฮ็ดพิธี ค่ำมาแล้วเพิ่นก็เวียนเทียน
ครับ
แล้วก็เฮ็ดออกบูชาตามประเพณีนะครับ
ครับ
แต่เก่า แต่เดี๋ยวนี้นี่จังว่านะ พ่อก็บ่ได้เมือบ้านดุนนะ
งงเนาะ สงกรานต์ก็เวียนเทียน นึกว่ามีแต่เข้าพรรษาที่เวียนเทียน
บ่ มันไปตามแต่ละประเพณีแต่ละบ้านมันบ่คือกัน
อ๋อ
การนับถือ
อันนี้พ่อเว้าถึงอยู่จำปาสักเนาะ
เว้าถึงบ้านเกิด อยู่ที่บ้านเกิดนั่น แต่บ่อนอื่นหั้นเฮาก็บ่ฮู้แล้ว
แต่กี้น้อยๆ ผมก็จำได้ยิน พอใหญ่ขึ้นมานี่ก็ ประเพณีนี่บ่ค่อยเห็นมีแล้ว ขนทราย เพิ่นเอาทรายไปเฮ็ดเจดีย์ แล้วก็มีธงเนาะ เป็นธงกระดาษสามเหลี่ยมไปเสียบ เสียบ เสียบ
เพิ่นก็ปุกธุง เพิ่นก็ปักธุงสาด คันความลาวเพิ่นว่าเพิ่นปักธุงพันหอกพันหาง ปักธุงเสียบไว้ แต่ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นว่าภาษาหยัง
อายุจักปีตอนนี้พ่อออกมาจากปากเซ
17 18 ปี
โอ้โดนแล้ว
ป้า
17
18 ปี เดินทางมาไกลปานนี้พุ้นน่ะ
ฮะ เขาส่งมาเฮียน
ตอนนี้พ่อ 68
มา 50 ปี ออกจากบ้านมา 50 ปี
50 ปีคือจะดิ
ออกจากบ้านมา 50 ปี ออกเดินทางมาตอนอายุ 17 18 ปี
เอาเฮียนอยู่อุดมเนี่ย จบอุดมมาเขาก็ส่งมา มามันก็ยังมานำรถ รถหมู รถขนส่งขบวนของทหาร
หมูก็ดิ
บ่แล้วมัน แต่กี้มันบ่มีเด้ยนต์ สมัยเขายึดอำนาจ
ครับ
มีแต่ยนต์คันเดียว มีแต่ยนต์ยักษ์ 40 ของลุงไกรสอนนะ
แล้วรถทัวร์ดิ
รถเมล์รถหยังนี่แล่นมันบ่มีแล้ว รถเมล์
อ๋อ สมัยนั้นบ่มี
บ่ เอา ไผโทรมา
ตอนนี้พ่ออยู่บ้านนี่ อีพ่อก็เคยมีแฟนบ่อยู่บ้าน อยากฮู้ อยากฮู้ อยากฮู้ประวัติ บ่เคยเว้าให้ฟังไหม ตอนเป็นบ่าวเป็นหนุ่ม
บ่ เดี๋ยวพี่
บ่ได้สู้เด่น
เอ้า บ่ได้
สมัยพ่อเฮียนมันระเบียบหนักเลย
เอ้า พ่อมาเรียนอยู่เวียงบ่ เวียงจันทน์บ่
เฮียนอยู่เวียงจันทน์ เฮียนอยู่อาสเต็ก
เรียน
เฮียนมัธยม เฮียน แต่กี้มันมีอุดมเนาะ แต่คราว 1985 หา 1900 1900 เท่าไหร่วะ
ที่พ่อ
สมัยพ่อเฮียนเนี่ย มัน ป.1 ฮอด ป.6
ครับ
ยุคนั้นน่ะ ฮอด ป.3 นี่ถือว่าฝรั่งเด้ สมัยนั้นฝรั่งปกครองเนาะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งปกครอง เฮียนฮอด ป.3 นี่ถือว่าปากลังกาได้ เขียนถ้วยได้ รุ่นพ่อนี่ถือว่าเขียนถ้วยได้ ปากลังกาได้ ลมนำฝรั่งนี่ กินข้าวกินน้ำ ไปเล่นไปหัว พอลมได้ แต่ศัพท์ที่ลึกๆ เข้าไปเป็นศัพท์การเมืองการหยังบ่ฮู้
ครับ
มันยังบ่ทันเฮียนเดิก พอดีเขามาปลดปล่อยปุ๊บ ปี 1975 เขาบ่ให้เฮียนภาษาหยัง เฮียนแต่ภาษาลาว ปี 75 เนี่ย 75 76 พอดีพ่อไปเฮียนมัธยมอยู่สะพาย คันว่าคือคู่มื้อนี่ก็แม่นว่ามัธยมต้น ตอนนั้นนะ เฮียนตอนนั้น โอ้ พ่อเป็นสังกะรีวัดเด้ ออกจากสะพายไป ไปเป็นสังกะรีวัด
ครับ
คือหยัง มันสังกะรีวัด
อยู่นำครูบานี่แหละ
เด็กวัด
ถือกับข้าวให้ครูบาตอนเช้า
เป็นเด็กวัด
เพิ่นมาบิณฑบาตหั้นนะ
เด็กวัดเข้าใจง่ายสมัยนี้
สังกะรีวัด
เออ เออ เออ
เขาเอิ้นสังกะรีวัด เขามาบ้านเขาจนว่าหมาวัดนะ ไปเป็นสังกะรีวัดอยู่วัดถ้ำฝายนี่ 3 ปี เขาอยู่อุดมปากเซ
ถ้าตอนนี้พ่ออายุ 68 ถ้าซั่นย่าเฒ่า เฮาเอิ้นย่าเนาะ
ย่านาง
ย่านาง ย่าเฒ่าแม่ของพ่อ เพิ่นสิบ่ 8 90 แล้วบ่พ่อ
90 ปลายเลย
90 ปลาย 90 ปลายเท่าใดพ่อ
มัน 97 98 แล้ววะ
อ๋อ
เกือบ 100
เกือบ 100 แล้ว ตอนปีก่อนนั่นเฮาไป ลาวยังสูบยาทวนๆ อยู่เนาะ <laughs> สูบปานผู้ชายได้เพิ่น <laughs> สูบ
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ก็ปานใด ยาส่ำนั่งกินนี่ เบิดแล้วห้าหกกอก คันยาเอาให้ลาวเป็นซองนะ
เพิ่นบ่เจ็บบ่ป่วยแล้วแม่นบ่พ่อ แบบ
บ่
แบบได้เข้าโรงพยาบาลนั่นจังซี่แหม
มีตอนหนึ่งแล้วลาวป่วย แต่พ่อคราวยัง พ่อยังน้อย เกือบสิบ่รอดเด้อ ข้ารอดแต่หั้นมาฮอดเท่าคู่มื้อนี้ คือบ่เห็นเป็นหยังแหละ
อ๋อ
<laughs> รอดแต่บั้นตัวนั้นมา
อ๋อ ตอนนั้นเพิ่นก็ได้ลูกหลายคนแล้วแม่นบ่ พ่อก็เกิดแล้วแม่นบ่อ๋อ
เกิดแล้ว
ตอนนั้นอีพ่อเดินทางออกมาแต่บ้าน อายุส่ำนั้น อีพ่อมานำไผ
มาไส
ที่ว่าเดินทางออกมาแต่บ้านอายุ 17-18 ปี
มาเวียง มานำรถขบวนทหารเขาส่งมา
แล้วอ้ายน้องบ่มานำ พ่อแม่บ่มานำ มาคนเดียวเลย
โอ้ย มานำหมู่ขบวนนักเรียน
นักเรียน เรียนหมู่
นักเรียน
หมู่นักเรียนนะ
เขามาตั้งเป็นซาว
อ๋อ
อยู่รถขบวนหนึ่งเป็น 10 ปลาย อยู่คันละสี่ห้าคน คันละหกคน เจ็ดคน
ขึ้นมานี่ก็คือมาเรียนต่อทุกๆ คนเลย
โอ้ คือเรียนต่อเบิด
อ๋อ เป็นคือจั่งรัฐบาลส่งมาเลยตอนนั้นเนาะ
นักเขาส่ง ทางโฮงเฮียนเขาส่ง
อ๋อ เออ เข้าใจแล้ว
เมื่อบางคนมันก็ไปเฮียนอยู่โซเวียต บักหมู่ไปเฮียนอยู่โซเวียต มันบักกอง บักหวัง อยู่ว่า พวกใดเฮียนเก่งเขาก็ไปต่างประเทศ เขาบ่งเองเขาหรอ เขาบ่งโตเองเขาอันนั้น คณะศึกษาแขวงเพิ่นบ่งโตเองหรอกอันนั้น ใบนำส่งเขามีนำส่ง มันมีอำนวยการเด้มานำมาส่ง หรือว่าศึกษาแขวงเพิ่นมาส่ง
อีพ่อมาเฮียนนี่กินอยู่แนวใด มาเฮียนอยู่เวียง
เอ้า ก็กินไปนี่แหละ
อยากฮู้สภาพตอนนั้น
โอ้ย มันทุกข์หลายก็ <laughs> ลาออกจากกองน้องในไปอยู่วัดเด้ โอ้ย บ่มีบ่อนอยู่แล้วก็ขอบเขา เขาก็ให้ไปแล้วแหละ มันยากเลยคือว่า
แต่กี้วัดเข้าง่าย
มันง่าย ไปอยู่ เจ้าดึงครูบาว่าองค์ใดเจ้าก็ไปโลด เพิ่นรับประกันเอาให้โลด อันนี้นะ หมู่คู่ลูกหลาน ลางเทื่อเพิ่นก็ว่าจั่งซั้น ครูบา
คนไทยสมัยแต่กี้ คนต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพฯ นี่ จุดหมายปลายทางของเด็กต่างจังหวัด จุดหมายปลายทางอยู่กรุงเทพฯ คือหยังรู้บ่
วัด
วัด แม่น เป็นสถานที่ปลอดภัย เพราะว่าบางเทื่อครูบาที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัด เพิ่นเข้าไปอยู่วัดนั่น ยามนั้นมีพี่น้องอยู่ก็ตามกันไป เข้าไปอยู่
อยู่วัดมันง่าย
อัยการ อัยการที่เฮาเจออยู่หอสมุดที่เป็นหมู่พี่นะ
อ๋อ
ลาวก็อยู่วัดเด้น่ะ อยู่กรุงเทพฯ เข้ามา เพราะว่าก่อนนั้นสิมีรุ่นพี่เขามาเรียน เพราะว่าเพิ่นอยู่ปราจีน รุ่นพี่เขามาเรียนไปอยู่วัดนี่ บัดนี้รุ่นน้องมาก็ไปอยู่ รุ่นพี่ได้งานแล้วก็ออกไปข้างนอก รุ่นน้องก็ต่อกันมาก็ไปอยู่วัด
เอา ถ้าสมัยแต่ก่อนผู้หญิงสิไปอยู่วัดนี่ ไปอยู่ในฐานะหยังดี
ก็ต้องบวชเป็นแม่ชีแหละเนาะ
มันบ่มี มันบ่มี
เออ ผู้ชายนี่ก็ง่ายหั้นนะ ผู้หญิงผู้หญิงนี่สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้
แม่น ง่าย ก็บ่มีแล้วเนาะ
มันบ่มี บ่เห็น อยู่มา 6 ปีเลย แต่คราวยังน้อย มันบ่เห็นผู้หญิงเฮียนไปอยู่วัด บ่เห็นจักคน
แล้วสมัยพ่อมาเฮียนเวียง พ่อเคยมีแฟนบ่
โอ้ย อันนี้ก็ถามแต่แฟนเลย
อ้าว อยากฮู้ อยากฮู้แล้วเนาะประสบการณ์ตอนเป็นหนุ่ม เห็นว่าบ่เคยมีฮูปให้เบิ่งว่าหล่อปานใดตอนเป็นหนุ่มกะ
มันบ่ได้สู้อันนั้น บ่ได้สู้เด็ก
เด็กสมัยก่อนบ่ใจแตกคือเด็กสมัยนี้ <laughs> สิเว้าก็ได้ <laughs> ถามคำไพแม่ว่ามีแฟนแต่อายุจักปี <laughs> จื่อได้บ่
ว้าย ผู้บ่าว 17 18 ตามวาดได้ล่ะ ข้อยก็อายุ 17 18 ตามวาดเด้ ก็บ่ได้กระแดะได้ล่ะ
<laughs> ตามยุคสมัยเห็นว่า
มันบ่มีได้ตะกี้ได้
17 18 ตอนนั้นอยู่ ป.ใด ม.ใดแล้ว
17 18 ที่มาอยู่ ป.เลยเนาะ
17 อยู่
ม. 5 ม. 6
ม.6 แล้ว ม. 6 แล้ว
อ๋อ ตอนนั้นยังจื่อได้อยู่ว่าก็ยังเฮียนโรงเรียนเดียวกัน ล่า จื่อได้ ล่า คนนี้หล่อบ่ ขี่รถวีโก้มาฮับเอื้อย
เอา โอ้ย
เอ้า
เบิ่งแม่ เคยเว้าให้มันฟังนะ
มัน <laughs> อันนี้คราวยังน้อยนี่ แต่บ่ทันได้ไปเวียกหั่น สิไปเวียกแล้วเนาะ ไปเข้าโครงการแล้วเนาะ มาแล้วเห็นแต่ถือเทียนขันห้าไปบูชากกหมากพร้าว
ผู้ใด ว่า
เสง
โอ้
โอ้ย แม่เดี๋ยวเรามาไปเบิ่งหมอเนาะ หมอดูหมอเดานะ แล้วเราเลยเว้าให้ฟัง ได้ยินแบบผู้ใหญ่ลมกันนี่แหละ ผู้ใหญ่เว้ากันว่า เพิ่นก็ว่า เกิดวันหยังนะ มิ่งขวัญอยู่ต้นนั้นนั้นนั้น อยากได้หยังแล้วให้ไปขอเอา หานี่ก็บ่หลายเรื่องแล้ว หมอเส็งแหละ ไปนั่งนบแหละ ต้นหยังวะ ต้นมะพร้าวเนาะ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว ไปนั่งนบว่า ขอให้ได้ขึ้น ตอนนั้นหาก็อยู่ ป.3 เนาะพ่อเนาะ ยังน้อยอยู่
สิแม่น
ขอให้ได้ขึ้นห้องเด้อ ขอให้ได้เลขตัวเดียว ได้ขึ้นแท้ ได้ที่ 7 ลืมไปแก้ บัดนี้พี่เอก
บ่ เท่าซุมื้อนี่
บ่ ตอนนั้นลืมไปแก้แล้ว อีพ่อเลยพาเมือเซ บ่สบายไปบอด เข้าน้ำเกลือสี่ถุงแล้วพ่อเนาะ เลยอีแม่เลยหาว่าไปเฮ็ดหยังมาบ่ ซั่นจั่งซี้ อีพ่ออีแม่ซูซีถาม แล้วก็คิดออก ก็เลยว่าไปนั่งนบอยู่กกมะพร้าว <laughs> ว่าอันยังบ่ทันได้ให้เพิ่นเทื่อน้ำส้ม
<laughs>
ป.3 ได้หั่นน่ะ
บัดนี้อีพ่ออีแม่ก็ได้ไปแก้ให้
ยอมใจ <laughs> อีพ่อนี่คนบ่ดูหมอ ส่วนอีแม่นี่คนมักหมอหมอ
เทื่อแรกพี่ว่าสิถามแต่อีพ่ออย่างเดียว บัดนี้ได้ไอเดียแล้ว สิถามอีพ่อว่าลูก เอาคนบ่อยู่บ่ เว้าพื้น เว้าพื้นเลย
เออ ลองดู
บ่ สิถามอีพ่อว่าลูกสามคนนี่ เป็นจั่งใด ผู้ใดมีวีรกรรมหยังบ่พ่อ
บ่ค่อยมีดอกข้อยนี่
วีรกรรม สิเล็งคนบ่อยู่แม่นบ่เนี่ย
เด้วีรกรรม
บ่ปานใด
วีรกรรมหลายคนนี้นะ
บ่แม่นวีรกรรมทางแบบนั้นอาจสิเป็นอิหยังที่
ตอนเมื่อ ตอนพ่อเมือบ้านกับนางไข่ตอนนั้นนางไข่ยังน้อยเนาะ
อืม
<laughs> นางนี่ยังเมือนำยังน้อยกว่าสุดกว่าหมู่นะ
จื้อได้อยู่
ตอนนั้นมาแต่วงการเด้
ครับ
อืม
มานี่ผู้นี้ยังเมือนำได้มานี่
อืม
โอ้มันนำคนบ่ถอย
อืมเออ
ว่า
ตอนนั้นยังน้อยจื้อได้เลย
คนนำนางบ่ถอย ว่ารถก็สิมาแล้วได้นี่มัน3 โมง 4 โมงแล้ว
ครับ
บ่น่าพลาดอยากนอนเลย
หมายถึงว่าสิเดินทางจากปากซัน
เออลงเมือง
อืม
ไปเมืองปากเซก็คือว่า
ปากเซ
อืม
ภาคใต้ลาวเนาะ
อืม
บัดนี้ท่ารถประจำทางแม่นบ่ บัดนี้พ่อสิไปกับคำไข่สองคน
เออบ่
แต่ว่าพี่ไก่กับคำลาสิบ่ได้ไป
บ่มัน
บัดนี้แต่ว่านี่อยากไป
อยากไป
บ่
พ่อไปไสก็อยากไปเอื้อยก็แฮ่งไปอยากไป แฮ่งไปไก่แฮ่งอยากไป
บ่แล้วจั่งใดบัดนี้สรุปได้ไปบ่
สรุปแล้วอยากนอนอีพ่อก็เลยบอกว่าอ้าวนอนก่อนลูกนอนก่อนเดี๋ยวพ่อสิปลุกรถมานะแล้วว่าสิ
เอาแม่นวะ
เออ
แม่นบ่พ่อ
นอนแป๊บเดียว ลุกขึ้นมาบ่เห็นแล้วสองคนนี่ เอาไก่นี่เอาแหละเอาน้องหั้นนะย่างมาหาหน้าบ้านมาเบิ่งไปใส่บ่เห็นโอ้ยเขาขึ้นรถไปแล้วเอาไก่ไปใส่ที่แท้หน้าเฮือนก็เจ้าขายถ่านจังซี่แหละเขาลีอยู่หลังเป่าถ่านไก่เลยบอกว่าอุ้ยยุงหลายยุงหลายเข้าในเฮือนไปลงหลังบ้าน
จำได้ปานนั้นบ่
เออ
พ่อละรู้ได้ว่าไปอยู่หลัง
มันฮู้ความนะ
หลังไอ้กระสอบถ่าน
จื้อได้อยู่ว่าเป็นนั่งลีอยู่หั่นกับอยู่พอ
บ่
ขึ้นรถแต่บ่ฮู้ลีหยัง
โอ้ตอนนั้นบ่ทันได้ออก
แม่นยังบ่ออกบ่ฮู้ว่าลีหยัง
อันนี้ตื่นมาก่อน
มันบ่ฮู้ลีหยังค่อยนี่จื้อได้อยู่ว่าเขาลีอยู่กระสอบถ่านเลยแล้วไก่บอกค่อยพุ่นไปลงหลังบ้าน ไปหาเบิ่งอยู่หลังบ้านดู
<laughs>
รถมันไปหน้าบ้านบอกไปหาอยู่หลังบ้าน สรุปแล้วก็บ่ได้ไป
อายุจักปีแล้วนะ
บ่ฮู้แต่จื้อได้
<laughs> โอ้ นี่คือความนะความประทับใจ
ความเสียใจ
ดีที่บ่ได้ไป
ความเสียใจ
เพราะว่านั่งรถนี่มันไกลหลายเติบ
คำล่านี่เป็นนักเรียนเก่งนะยังน้อยนะเรียนเก่ง
บ่ เรียนเก่งจั่งใด
เรียนเก่งเสิ่งได้ตลอดแล้วเนาะได้ที่สองบ่เนาะ
อืม
หากบ่ได้ที่หนึ่ง
บ่
ได้แบบฟุก
บ่ ลอกคนหนึ่งที่หนึ่งแม่นบ่เขาให้ลอกบ่เบิดแม่นบ่
ๆอืม อืมเดือนใดได้ที่หนึ่งอาจารย์ก็สิบอกว่า
ก็
เอออาจารย์เดือนนี้อาจารย์กา ตกหลายคนอาจารย์อนุโลมให้ใครได้ที่หนึ่งนี่ก็คืออ้อน
โอ้ มี
ตั้งใจเรียนอยู่พี่เอกคำลาตั้งใจเรียนอันคันรอเตรียมสิเสังอีกอาทิตย์หนึงนี่โอ้เพิ่นลุกมาแต่เช้าเลยมาเล่าบทท่อง
ว่า
อืมอาจารย์ได้ท่องบทเรียน
พากันตั้งใจใกล้ๆคำลาตั้งใจนะพ่อเนาะ
อืมคำค่ายดิสะ
บ่ปานใดนี่ บ่
เฮามีสูตรของเฮาเนาะพ่อเนาะ
อืม
สูตรสิเซ็งน่ะไปหากุกใหม่
<laughs> ไปหากกนี้แล้วไปหากกนั้น
เอาอีหลีเอ้ย บ่ซั้นกะนั่งนบก่อนนอน นะโมสามจบ แล้วก็เอาปึ้มหั้นน่ะไว้หัวบ่อนนอน แล้วก็หมุนหมอน
โอ้
<laughs> แล้วก็นอน
ขนาดนั้นเลยนะ
เอ้า แต่ก็บ่เคยค้างห้องเด้ล่ะ
รู้สึกว่าคำไพ่นี่ประวัติบ่ธรรมดา ตีกันตั้งแต่อยู่โรงเรียนประถม <laughs> จื่อได้อยู่ตอนน้อยๆ อีแม่ไปโรงเรียนนะ เรื่องคำไพ่ตีกัน
เอาบ่
เลยได้ขึ้นห้องการ
ตีกับหมู่
ตีกับหมู่ หมู่คนนั้นหมู่สนิท <laughs> จื่อได้อยู่บ่ จื่อได้อยู่เด้อ <laughs> จื่อประวัติมัน
ไอ้ก็แปลกเนาะว่าอีพ่ออยู่ปากเซแล้วมาอยู่เวียงจันทน์ตั้งโดน แต่ว่าบ่ได้มาเที่ยวไทยอะนะ มีหมู่มาบ่พ่อ หมู่เขาเจ้ามีหมู่ที่ข้ามมาบ่ หมู่เรียนนำกันแบบเขาข้ามมาเล่นมาเที่ยว
เขาก็ ผู้พ่อแม่เขามีเขาก็ได้มา
โอ้ ก็มาอยู่บ่ ก็มี
เฮาบ่ได้มาแล้ว เฮาบ่มี
อ๋อ หมายถึงว่าบ่มีเงิน
มันบ่มี
อ๋อ ตอนนั้น
บ่มีหยังเลย
อ๋อ
แต่สมัยเฮียนนี่ ขึ้นมานี่ วันอาทิตย์วันเสาร์นี่ ต้องไปเฮ็ดกรรมกร
อ๋อ
ไปเฮ็ดก่อสร้างนำเขา ไปขนปูนให้เขานี่นะ
อ๋อ พ่อก็เลยได้ความรู้จากนั้นมาเท่าซุมื้อนี่
บ่ ก็มันก็ เขาก็เฮียนแค่หา ก็ไปเฮียน ไปเฮ็ดปูนเฮ็ดหยังนำเขา เขาให้แต่กี้ มื้อหนึ่ง 3 กีบ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ 1,000 กีบก็ยังซื้อหยัง
โอ้ เดี๋ยวนี้ พอดีเห็นพ่อหาเงินเหรียญเนาะ เหรียญที่สิไปปลงคาย เดี๋ยวนี้ผมเห็นว่าอยู่ลาวนี่เงินเหรียญบ่มีเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันแบงก์ต่ำสุดเท่าใดที่มี
1,000 กีบ
1,000 กีบแม่นบ่
500
กับ 500 500 เขาก็บ่ใช้แล้ว เดี๋ยวสิใช้แทนพันนะ
ใส่ 1,000 กีบเนาะ เป็นใบ ใบหนึ่ง เวลาปลงคายนี่เฮาเอาเหรียญมาแต่ไสพ่อ ถ้าบ่มีเหรียญเก่านี่ก็เอาเหรียญของไทยบ่ ที่เขาไปซื้อนำของ
เขาก็เอาเหรียญไทยนี่ เขาไล่ใส่ยก
เพราะบางคนข้ามมาเนาะ ข้ามมาก็ได้เหรียญกลับไป ก็ไปใส่คาย
แต่ว่าอยู่บ้านนอกมันมีอยู่แล้วเงินเก่า
โอ้ เงินเก่าแม่นบ่ครับ ที่เป็นเหรียญ
เงินสดเด้
ครับ
มีอยู่บ้านนอก
พอเห็นเพิ่นบอกว่าแต่กี้ก็นิยมเนาะ คันพิธีโบราณ สมมุติว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิมีการ มีขันครูขันคายก็ใส่เหรียญเข้าไป
โอ้ย แต่กี้มันถูก เลี้ยงนางน้อยสามโตนี่ พอเฮ็ดเวียกเลี้ยง บัดมันได้ผู้ตำอิด ไคแน่ ได้นางไก่ พอคิดออก บัดมาได้นางไข่นางหล้ามาตีบาด โอ้ บ่มีเฮือนอยู่แล้ว อยู่เฮือนห้องแถวเขา
ครับ
จนได้เฮ็ดเวียกยามแน่ ไปยามนำเขา
อ๋อ ครับ
2 ปีบ่ ยามนำพวกเออโรปโกซึงตัง พวกฝรั่งมันมาเฮ็ดฝ่ายขายเครื่อง ประเภทเครื่องการแพทย์นี่นะ
ครับ
ไปยามกลางคืน กลางเว็นมาเฮ็ดเวียก กลางคืนมาไปยาม โอ้ย บาดสินอนบ่ได้โมงหนึ่ง 2 โมง 3 โมง หัวหน้าเขานอน จั่งได้นอน โอ้ ทุกข์หลายตอนนั้น
ครับ
โอ้ย จนคิดว่าบ่เบิด โอ้ ชีวิตนี่บ่มีแล้ว คือสิบ่ได้เฮือนอยู่คักๆ คือว่าเบิดคักละ แต่กี้พาลูกนอนเฮ็ดตูบอยู่กำแพงเนาะ ขายข้าวขายหยัง ขายข้าว มันบริษัทตัดหยิบ มันอยู่แปะกับตัดหยิบเด้ อยู่หลัก 7 หั่น กำแพงใหญ่ๆ เอาเฮ็ดตูบนอนขายข้าวอยู่หั่นหยัง กกสับสาไปนอนกับลูกสาวผู้นี้นะ กกสับสาทับ โอ้ย คันมันหักลงหั่นน่ะ ตายคักๆ กกสับสามันส่ำฟุยนี่เนาะ
โอ้ มันหักลงมา
หักลงมา เออ ง่ามันทับใส่ขี้ดิน โอ้ย คันมันหักแจบลง มันบ่คากำแพง มันมับเจ้าแล้ว บ่ได้เป็นคน
คือสิเครือใหญ่เนาะ เออ คือสิง่าใหญ่
กกบักใหญ่มันเด้ ส่ำนี่เด้ ส่ำฟุยนี่เด้
เขาเจ้า ไอ้เป็นหยังคือเอิ้นฟุย ถังแม่นบ่
กระถัง ฟุยใส่น้ำหั่นนะ
ฟุยก็คือกระฟุยเหล็ก มันเป็นเหล็ก
บ่
จังซี่นะ
คำว่าฟุยนี่พี่ก็นึกถึงภาพว่าเป็น
มันก็มีหลายเด้
เป็นผ้าแล้วมันฟุยออกนะ มันสิละลายออกนะ ฟุย อะไร เอ๊ะ ฟุย ถัง
กระฟุย
ถังพลาสติกใส่น้ำ
ถังเหล็ก ใหญ่ๆ มันเป็นถังเหล็ก
ใหญ่ส่ำนี่ละ อ๋อ ส่ำกับถังนี่
ถังก็แล้วกัน <laughs> ฟุยกับฟุย
โอ้ ดีเด้อ โอ้ย คันบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกนำพวก ADB นี่บ่ได้เฮือนแท้
ครับ
ไปเฮ็ดเฮือนตัวหลังนั่นอยู่หั่นน่ะ มาเฮ็ด 2 ปีเนาะ ผู้ดีแล้วเนาะ 2 ปีก็บ่ ปีปลายเนาะ
บ่จื่อ
ปีปลาย เฮ็ดปี 2004 เนาะ พอไปเข้าอยู่ ADB 2004 2005 2006 ผู้ดีแล้ว
ปีปลายได้เฮือนละ
2006 ผู้ดีแล้ว 2005 2006 ผู้ดีแล้ว
อีพ่อเจออีแม่ตอนอายุจักปี
ถาม
หม่อง 18 19 20 นี่แหละ 20 อย่างหลายก็ได้
20
หม่อง 20 21 22 นี่ก็อย่างหลายก็คือหม่องนี้แหละ
โอ้
เอ้าพ่อ แล้วบัดนี้ลูกสามคนเนี่ย ผู้ใดหน้าคืออีแม่หลายที่สุด
โอ้โห
คือเหลียวมาทางพี่
นั่นแหละ ไผกะท้วงก่อนสิว่านี่
ตอนนี้แม่เป็นสาวนี่สิคล้ายๆ
ก็สิแม่นติ
บ่
ผู้เขาท้วง ชุดกับผู้เขาท้วงแหละ
แต่เฮารู้สึกว่าเฮางามกว่าหมู่เด้ล่ะ
แล้วไผคือเจ้าหลายสุด เพราะลูกสามคนนี่
จักแล้ว บ่ฮู้แหละ
นี่ล่ะ เอาอีหลี เพราะว่ามื้อนั้นตอนไปถ่ายอยู่ใต้ คำหล้ากับอีพ่อยืนข้างกัน เขาเจ้ามาท้วง เอ้า แม่นพ่อกับลูกบ่นี่ หน้าคือกันแท้ ก็แม่นตั๊ว แล้วนี่พี่ตอนแรกพี่ได้ยินเขาเจ้าท้วง พี่ก็เลยเอารูปภาพนิ่งมาเบิ่งคักๆ โอ้ เค้าโครง เพียงแต่ว่าเป็นเพศซื่อๆ พ่อเป็นผู้ชาย เจ้าเป็นผู้หญิง พอเบิ่งหน้าเบิ่ง เอ้า เฮ้ย คือ อะไร อยู่ใต้ล่ะ ตอนที่ไปถ่ายเขามาท้วง
ไก่อันนี้คือย่า
เราเรียกเอื้อยไก่ล่ะ คือไผ
คือย่า
ย่านางหั่น
ย่ามันแต่ยังหนุ่มแนวนั้นนะ
มีรูปตอนลาวเป็นสาวบ่เนาะ
โอ้ แต่กี้มันสิไปมีคนบ่ถ่ายก็ แต่ออกมานี่ก็ยังจื่อคนรุ่นเดียวกัน เขาเจ้าคนรุ่นเดียวกัน เขาเจ้าจื่อกันว่า เออ ลูกผู้นี้ออกพร้อมผู้นั้นผู้นี้
โอ้ พอดีเฮากินข้าวอิ่มพอดี <laughs> ปลาบ่ปานใดเนาะ บ่อันนั้นปานใด
กินปลานี่ดีกว่ากินซี้น
เจ้าที่บ่มานั่นโอเคกว่าอยู่
คลิปนี้น้องกะกินข้าวแลงพร้อมอีพ่อกะถ่ายไว้คุยกันเล่นซื่อๆ คุยเรื่องสัพเพเหระ ถ้าว่าน้องคุยไปแล้วมันไร้สาระอีหยังแนวใด น้องก็ขอโทษกับพี่ๆ FC ทุกคนนำเด้อ สำหรับคลิปนี้น้องก็ขอลาพี่ๆ ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ เห็นอยู่บ่เนาะกล้อง เห็นข้อยอยู่บ่